สวัสดีค่ะ วันนี้เด็กๆมาเล่นเกมทายเสียงพยัญชนะไทยกันนะคะ ขั้นตอนในการเล่นครูอ่านเสียงพยัญชนะ แล้วให้เด็กๆเลือกพยัญชนะให้ตรงกับเสียงที่ครูอ่าน ครูจับเวลา 5 วินาทีค่ะ พร้อมกับเฉลย ข้อที่ 1 พยัญชนะใดออกเสียงกอ จับเวลา หมดเวลาค่ะ เฉลยคำตอบที่ถูกต้อง พยัญชนะใดออกเสียงกอคือข้อที่ 1 ค่ะ 2 พยัญชนะใดออกเสียงบอ จับเวลา หมดเวลาค่ะ เฉลยพยัญชนะใดออกเสียงบอคำตอบที่ถูกต้องคือข้อที่ 2 ค่ะ ข้อที่ 3 พยัญชนะใดออกเสียงงอ จับเวลาค่ะ หมดเวลา เฉลยคำตอบที่ถูกต้อง พยัญชนะใดออกเสียงงอคือข้อที่ 3 ค่ะ ข้อที่ 4 พยัญชนะใดออกเสียงนอ จับเวลา หมดเวลาค่ะ เฉลยคำตอบที่ถูกต้อง พยัญชนะใดออกเสียงนอคือข้อที่ 2 ค่ะ ข้อที่ 5 พยัญชนะใดออกเสียงรอ จับเวลา หมดเวลาค่ะ เฉลยคำตอบที่ถูกต้อง พยัญชนะใดออกเสียงรอคือข้อที่ 1 ค่ะ จบไปแล้วนะคะ เกมทายเสียงพยัญชนะ ค่อยพบกันใหม่ในเกมต่อไป บ๊ายบาย